อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบเก้าขวบครับ
ฮะ
โอ้ยขวบ
ฮะ
อิหยังก็จ้า
ยี่สิบเก้าขวบเมมึงตี
ยี่สิบเก้าปีเชียว ยี่สิบเก้าปีเชียว
อายุยี่สิบเก้า ปีนะครับ มีความสามารถคืออะไรบ้างครับ ความสามารถพิเศษ
เอ็นข้าวโพดเป็น
เต้น
เป็นคนเดียวอารมณ์ดี ยิ้มอยู่ตลอด
พยศพยศ
จ้า
มาตอนแรกเนี่ยมาสมัครเป็นลูกเขยพระยี่โจบ่ได้เลย นี่แหละนะ
ผู้ใด
คนใดเป็นลูกบ่เป็นลูกเคยคนใดสันเด
นี่
คนใหญ่คนน้อยหรือคนหลา
คนหน่อยคนหน่อย
อย่าจับอย่าจับลูกกูแห้งไหนมันที่ให้
บ่ได้จับแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว สู้เยาหลานกูมาไก่บักกันนี่
เป็นยัง
มันสิลั่งน้ำกันว่าเอา
หลานมึงว่าจะใกล้บักแล้วมันใกล้บักกันนี่ที่ละบัดที่นี่
หลานหลานมัน
เอาหูว่าหลาน
หลานมันมักหยอกของแตก
ฮะ
มันมักหยอกของแตก หลาน เฮ้ย
จะว่าเอียงขอ ข่อยฟังบ่เข้าใจ
แม่งเอ้ยกูเมื่อย
จักเว่าอีหยังเว้ย
ตัวแนะนำตัว ซื้อยัง
สวัสดีครับ ผมยาวเป็นตาเบิ่งครับผมเพชรบ้านแพง
โอ้ ยาวเป็นตะเบิงเพชรบ้านแพง
เออ
มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ช่องอะไรครับ
ยาวเป็นตาเบิ่งลำเพลิน Official ครับผม
โอ
โอ้สวัส้ดีน้องหมูเด้งด้วยนะค
หมูเด้
อยู่ใส่อีก
ะ
อ้าว
งสวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้ยดูหมูเด้งหมูเด้ง
อันตัวนี้ก็ไอ้เง่าเนี่ยสะนี่เดี๋ยวนี้
ลำแพนลำแพนมาดู มาดูตัวหมูเด้งไงลูกดิ เออ
เอา
เสียแล้ว
อ่ะหมูเด้งหายแล้ว
ออพบเอาหมูเด้งให้ลำแพนดูหน่อย
เป็นไก่ขี้เดียดมาหมอนี่เนาะ
โอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของเนาะ
นี่เห็นไหมนั่นน่ะ
มึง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 
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ย
เงาเฮ็ดคือหมูเด้งดูหล่ะห้าห้าเขาดังคือเขาฮึดฮึด
ว่าอ้าปากว่าบ่ได้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออ
เอามันคือโมมี่แขว
เออ
นั่น
อันนั้นหมูเด้งตัวแม่
อันนี้เด้
อันนี้คือโมมี่แขว
อันนี้หมูเด้งตัวเถิกเอ้าหนึ่งสองสามตึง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 
อ่ะส่งงานเพลงดีก็บัดที่นี่ฮะพาพี่น้องมวลซืนตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งหรือไม่ก็สู่ภายใน
จ้า
แต่ตอนนี้เราดูความความแปลกอยู่นะครับพี่น้องเขามาหอดมาก่อนแล้วก็สิได้เปรียบจักหน่อยหนึ่ง
จ้า
ครับ
จักหน่อยก็สิเอาเข่ากล้องมาแล้วพี่น้องครับใส่กล่องเจ็บใส่ร่างไว้เรียบร้อยมืออื่นยังสิปล่อยออก
อีหยังพ่อ
โอ้
นะ
อีหยังจ้ะ
ยเนาะ
นี่ขณะนี้นะ
มันคน คนได้หน่อยว่าเป็นงูสิงเลย
เกาเอายังมาจากของเป็นคนอยู่เดียวอุ้งหญิงดูตรงไหนเอาพี่น้องเฝ้าเขามานะครับคันพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเฝ้ามาเด้อขันพระเจ้าสั่นบ่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวแล้วแล้วนี่ก็สิเฝ้าเขาลั่งเลยนะครับตอนนี้เราปล่อยออกมาโชว์ก่อน
โอ้ย เออ
มันบ่
เออ
งูลายงูเหลือม
อุ้งอิงอุ้งอิง
จ้ะ
ได้ยินพอวันว่าบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ
ขับรถไปด้านหลังด้านหลังรถนี่นั่งนี่สามคนอยู่เอา
อืม
ขี่ไปน้ำกันสี่คนก็พอวัน
จ้ะ
โชเฟอร์กับหัวโลนยังก็แต่พระท่านในห่มผ้ามันนะ ผู้หนึ่งลุกขึ้นมาเป็นสภาพนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันเป็นเปียแล้ว
ตำรวจไม่กล้าจับ
ตำรวจประกล้าจับ
แมน
เสพไงบ่ครับ
บ่แมน
เป็นอย่าง
ถามโชเฟอร์แล้ว
ว่าจังไหน
โชเฟอร์ครับเจ้าไปใส่พระท่าน
เออ
โอ้ไปลงขาสัตว์พระท่านว่า
อีหยังพ่อพ่อว่าหยังล่ะฟังบ่รู้เรื่องจ้ะ
เออเจ้าว่าเป็นบ่เอียงลูก
จะเลี้ยวอ้ายกับว่าเข้าใจ
โอ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
ยัดยัดตีไอ้ยัดตีไอ้
เอาคือมันคือบอดังคือจูมือวะ
เออ
โอ้ยเจ้าจะไป
ที่ดังจะได้หัวมันบุ่มเหมือนเลย
เจ้าจะไปตบเล่าสั้นดังเล่าสิหัก
ใช่
เป็นว่าคันว่าขึ้นแล้วคนหัวลูกหยาบหยาบเป็นบ่พุ่นอ่ะ
เออ
เออเอาหันหันทางหลังมาเบิ่งดู เออเอาทั้งนี้เอาทั้งนี้ออกมามันต้องหันหน้าเด้อบัดนี้เด้อ
เออ เออคือไปเนาะหมอนี่คือไป
ที่นี่ทางหลังทางหลัง
เออ หันทางหลังเป็นตะบือ ตี
ดังดีเลย
มันถึกอยู่
เอาไหมอาจารย์ภาพพี่น้องมวลซืนเพลงใดก็ได้ปล่อยมา อ่ะมาเป็นแดนเซอร์ให้หน่อยน้องลำเพลินกับน้องลำแพนวันนี้มีโอกาสมา
ไปลึกลึก
อยากฟังเบื้องหลังข่อยห้อย
ลูกหมาจะไหนนะ
เดี๋ยว
เออมึงสิ
เสียวว่าขาแรงมึงเสียวว่าขาแรง
มึงใส่สิวาแท้
ลูกเนี่ย
ร้านกูเลยสิย่านอีหลีนั่นไปแล้วนั่นน่ะ
เออ บัดที่นี่แล้วเลยบัดนี้คาตัวเอ็ดดี้เอ้ยบัดที่นี่
ไอ้บ่เกี่ยวเด้อไอ้บ่เกี่ยว
เออ
ดูที่สายตาน้องลำแพนเนี่ยนะ
หันได้
มองมาเดี๋ยวมาสามเถื่ออุ้ย
หันได้ย่านคนระว่างปีนึงมันสิลึงมึงขึ้นบ่
พี่จัก
แต่บางหันมันก็หัวกระลึงกูขึ้นได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไม่เข้าไปว่ากลัวใจเวอร์ปะนะ
อีหยัง
ทำไมไปยืนอยู่ไกลจังเลย
เออ
ทำตัว
เจ๊กเจ๊ก
ทำตัวห่างเลย
มาพี่
มาพี่พอมาหลอกเพลงมาเร็วมา
เจ๊กเจ๊กเจ๊กกุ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 ๊ก
อ่ะ
โอ้ยเนาะ ก็สิไปหาว่าเราคือลิงคือลิงอยู่มุเจ้าสิว่าเราเองน่ะข่อยบ่เข้าใจคือกัน
เดี๋ยวพ่อแหลมก็เครียด
เออ
ผู้ใดมาพอกูคือลิง
เออ
นั่นเด้
ผู้ใดออกมากับมาแต่เราคือลิง
เออ
เราบอกคือลิง
คือหยัง
คือไก่ตี
เออเออ
อาจารย์วัดเพลงที่นัดกัน
แสบนิ้วเลย
แม่กันดังกู
น้ำตาน้ำตาพาหน่วยเลย
แมงน้ำตาพาหีบดังเลยบ่ะ
มันกวนกูแต่เว้น
พ่อใดบอกค่ะ
เขากวนนี่หา
ดีใจต่อมายามพี่น้องทั้งตลาดเสรี
แม่
มาเทือที่สองพอผลทั้งสองเทือ นี่เป็นเทือที่สามแล้วปลอดฟ้าปลอดฝน
ปาด พ่อแหลม
เขตนี้อุดมสมบูรณ์
ใช่
พ่อแหลมแต่งตัวเอาเสียของใน
เออ
โอ้ยออกนอก
เอาหำหักหำหมดปอดแต่งตัวแต่งตัวพุ่มฐาน
ว่าไปเลยว่าไปเลยเนาะ เอามาเฮ้าพาพี่น้องมวลเซินอีกสักครู่ความบันเทิงความม่วนความซื่นจะเกิดขึ้นครับ
ห่วย
อืม
มาคักเถอะเด้มางวดนี่
เป็นยังไง
ห่วยมาสี่รถบาทหารถบาทพุ่น มางวดก่อนตุข่อยไปลำตุข่อยเหลียใจ
ฮะ เออ
งวดนี้ตุข่อยเต้งไว้คักก็เก่าเลยมาสั่นต่อไป เออถ้าเบิ้งโลด
นี่หยัง
ก็ยังว่าถ้าเบิ้งก็ยังว่าเนาะ เอา ก็ว่าให้ถ้าเบิ้ง
มันเนี่ย อ้าวไปไปตามเฮา
พอสักครู่นะคะอาจารย์เปิดโน้ตอยู่ พอนนติดไวไฟอาจารย์นักดนตรีนะคะ
เอาบ่ไวไฟฟรีอะ ไวไฟฟรีเอาบ่
โอ้ยเฉียวบ่มีก็จะจากเว่าแล้วจะบอกผากมึงเอ้ย
แฮ่ๆอย่าด่ากัน
เนาะ
แชวนี่ออกย้อนไผนี่หูจักบ่
เอาเลี้ยงใส่ซุ้มเดียวกันก็กัดกันตีกันดีดี
ญ้อนหยังล่ะแม่
อ่ะ บักหนึ่ง
ย้อนแม่เวอร์นี่แหล้วถอนหน่อมันมือละเล่มละเล่มมันนี่แชวเบิดแล้วยังที่ติถอนเหนียกออกระบาดนี่
ผู้หลายก็หลายพวกเนาะเขียวเนาะ
ร้องก็เด้อกูไปนอนก่อนเด้อ
เอาจะเฝ้าไปเพราะมันบ่ได้หอดกระลอกเป็นชิวไผชิวมัน
กูเมียกูเมีย
เจ้าเมียเจ้าไปหยังเจ้าเจ้าเมีย
เราหาบังไฟ
เราเราหามาไฟเมืดมือ
โอ้
ตั้งแต่หอดแม่มาหอดเสี่ยวสิไปจุดใส่บ่
จูดปากมึงอะไร
เกียบมันหนูถามตัวนี้
ถามแม่ถามแม่จะเจอถามแม่
ถาม ถามหมอหญิงถามถาม
อีพ่อสิไปจูดอยู่ไสจ้า
โอ้พ่อพนจูดใส่กระจูดหันละลูก
โอ้เพิ่นเลือกคนตอบตัวนี้พ่อ
ว่า บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันค่ะ
นะ
นี่
โอ้
คนโน่นสังเลยจ้ะ
อิง
อยู่ใส่นนสัง
บ้านโนนสัง
อิงหมอน
นี่ ซื้อว่ายังก่อน
ถามว่าท่านเดเอามือไม่
หมอนอิง
หมอนอิง
ก็ได้ค่ะอาจารย์
อันนี้สมบัติพิลาจันทร์
นั่น
เกิดวันที่ห้าสิงหาคม
มรณภาพ
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
เอามัน
ได้เมียมาแล้วสิบสองคน
เกิดที่บ้านโคกป่ากุงตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง
โอ้ยจะมาไล่แบบวัดอีหยังกูพระได้ตายอยู่
จังหน่อยซ่อมเลย
เอาญาติญาติหมอนอิงไปเฮือนบ่ถือ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อำเภอเอราวัณแม่ยายหนา
บ้านแม่ยายนา
เดี๋ยวนี้เป็นลูกยายนุ้ย
เดี๋ยว
เออ
ที่แรกแม่ยายนาเป็นเมียดิ
นะ นะ
แล้วแล้วกูสิให้เพิ่นโอน
ไปเลยค่ะอาจา
โอนสมโนครัวมาให้
รย์
เฮ้ยมาบอกให้พี่ให้น้องเบิดกูจักเบิด